สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับเจ้าเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ก็จะมารีวิวต่อนะครับจาก ตอนที่แล้วนะครับว่า รีวิวนี้นะครับจะมาบอกถึงเรื่องอะไรนะครับ จะมาบอกถึงวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่า ก่อนที่เราจะประกอบหรือก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยนะครับ ให้เราตรวจสอบนะครับ ให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับว่า บอร์ดไดเนี่ยมันอยู่ในสภาพ ปกติไหมมีอะไรแตกหักไหมมีอะไรหลุดไหมนะครับ มีตัวไหนไหม้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบนะครับ หรือว่าก่อนที่เราจะลงเครื่องเนี่ย ให้เรา test ก่อนนะครับ test เฉพาะบอร์ดนะครับ test ยังไงนะครับ เราก็ควรมีชุดจ่ายไฟแยกเนี่ย ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปจ่ายไฟสูงไฟหลักนะครับ ไฟเท่าไหร่ที่เราจะมา test จริงๆแล้วนะครับ ไฟที่ 15 0 15 เนี่ยแปลง rectify มาแล้วเนี่ยหรือ 12 0 12 เนี่ย แปลง rectify มาแล้วเนี่ยก็สามารถ test บอร์ดได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟ 50 60 โวลต์อะไรไม่ต้องนะครับ แต่ถ้าเราจะ test จริงๆเนี่ยนะฮะเอาใช้งานได้แล้วมีเสียงดังแล้วมีต่อกับชุดโมดูลได้เนี่ยเราสัก 30 0 30 หรือ 40 0 40 ก็ได้นะครับ ถึงจะ test เอามา test กันนะครับ ก็นะฮะ ขั้นตอนนะครับก็ยังไงบ้างจริงๆแล้วนะครับ ลูกค้าไม่เข้าใจว่าเอ้ยแล้วผมจะวัดยังไงเพราะบอร์ดมันมี2ฝั่งจริงไหม จริงๆแล้วนะครับ วิธีการเช็คเราเช็คทีละครึ่งก่อนนะครับ เราเช็คทีละครึ่งนะครับ ถ้าเราเช็คครึ่งนี้อีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ต้องมาสนใจมันนะครับ นะฮะเราก็เช็คตามปกติครึ่งนี้นะครับถ้าเราเช็คครึ่งนี้อีกครึ่งหนึ่งเราก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ นะฮะเราเช็คทีละครึ่งนะครับบางคนบอกว่าแล้วผมต้องจิ้มตรงไหนบ้างนะครับมันเยอะมากเลยนะครับก็ทำทีละครึ่งนะครับ ถ้าเราจะเช็คครึ่งนี้เราก็วัดครึ่งนี้เลยนะฮะวัดขั้วลำโพงฝั่งนี้เลย นะครับ แล้วก็เทียบ ground นะครับ ground อยู่ไหนนะครับบอร์ดอันนี้นะครับ ground จะอยู่ที่ input จุดเดียว เห็นไหมครับ GND เราก็ เทียบ ground กับ ครึ่งนี้ เห็นไหมครับถ้าเกิดเราจะเช็คฝั่งนู้นเราก็เทียบ ground จุดนี้แล้วก็มาเช็คฝั่งนี้แค่นั้นเองครับนี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า เรา จะเช็คยังไงบ้างนะครับ